Hello everyone, welcome to English class E two two one oh two with Teacher Chompu again. And today you are going to learn about present perfect tense. So what is present perfect tense? Okay, you are going to see now. Let's see.
ในขั้นเตรียมความพร้อมก่อนเรียน Present Perfect Tense นะคะ ครูก็จะใช้เพลง Irregular Verb Song ที่แต่งเองเนี่ยค่ะ เพื่อทบทวนกริยา สาม ช่อง แล้วก็ดึงดูดความสนใจนักเรียนนะคะ
And now we are going to practice singing irregular verb song together. Well, this song I use the melody of very famous Thai song that is รักแท้ยังไง of น้ำชา So I hope you have heard this song before. So let's sing it together. Hello, students. Let's learn irregular verbs. Be was been เป็นอยู่คือ Break broke broken แตกหัก เริ่มต้น begin began begun buy bought bought คือซื้อของ choose chose chosen เลือก something come came come คือมา do did done คือทำจำให้ดี Eat ate eaten คือกิน drink drank drunk ดื่ม draw drew drawn คือวาดภาพ play for far หา get got got คือรับ give gave given ให้ go went gone คือไปก็ช้อปปิ้งกันจ้ะ have had had นั่นคือมี know knew known รู้ leave left left คือจากไป made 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 ทำ read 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 คืออ่านสะกดเหมือนแต่เสียงนั้นเปลี่ยน
หลังจากฝึกร้องเพลงกริยา สาม ช่องแล้วนะคะ ครูก็จะสุ่มให้นักเรียนได้เติมคำโดยเปลี่ยนกริยาช่องที่ หนึ่ง เป็นช่องที่ สาม ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้แยกแยะกริยาที่เติม ed แล้วก็เปลี่ยนรูปนะคะ ในขั้นนำเสนอ Presentation นะคะ ครูใช้เพลง Present Perfect Tense ทำนองเอาปากกามาวง และสื่อ PowerPoint นะคะ ในการสอนโครงสร้างประโยคและหลักการใช้ Present Perfect Tense ค่ะ
Well, before we are going to learn what present perfect tense is, I want you to listen to this song first. This song is the melody of เอาปากกามาวง that sing by Bell Warisara. So let's listen and sing it together. เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม Present perfect tense กล่าวถึงสิ่งที่เคยทำ หรือเริ่มขึ้นในอดีตดำเนินถึงปัจจุบัน Have you ever been to Laos? I've been there since I was young. ประธาน plus have has และ verb ช่องสาม You have learned present perfect.
และนี่คือสไลด์นำเสนอเหตุการณ์ที่ใช้กับ Present Perfect Tense ค่ะ ตัวนี้ก็คือตารางโครงสร้าง Present Perfect Tense นะคะ ประธานตามด้วย has have กับ verb ช่อง สาม ส่วนสไลด์นี้ก็จะนำเสนอตัวอย่างประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามที่เป็น yes no question ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นแบบฝึก ห้าถึงหก ข้อนะคะ เพื่อเช็คความเข้าใจร่วมกันก่อนฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้ Present Perfect Tense ซึ่งเราก็อาจจะสุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มหรือรายบุคคลนะคะ ในการเติมประโยคให้ถูกต้องโดยใช้ Present Perfect Tense ค่ะ ก็จะมีรูปประโยคทั้งประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธนะคะ และในขั้นปฏิบัตินี้นะคะ เราก็จะใช้โปรแกรม Blooket นะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติร่วมกันค่ะ ซึ่งโปรแกรม Blooket ก็จะเป็นเกมนะคะ ในส่วนนี้ก็คือหน้าตาของ Blooket นะคะค่ะพอเข้ามาอันนี้ก็คือ mindset ที่ครูสร้างไว้นะคะก็เป็นแบบคำถามที่ครูสร้างไว้ค่ะค่ะ กด host เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Present Perfect Tense ก็จะเจอกับโหมดเกมหลากหลายเลยค่ะ มีทั้ง Cafe Factory อ่า Racing นะคะ กดแบบคาเฟ่ก่อนแล้วกัน แล้วก็กดเป็น host หลังจากนั้นจำกัดเวลาค่ะ ห้า นาทีพอค่ะ ให้นักเรียนได้เล่นร่วมกันนะคะ host now อ่า ทีนี้คุณครูก็ copy link แล้วก็ส่งให้นักเรียนเล่นได้ในช่องแชทเลยค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างจะเป็นนักเรียนให้ดูนะคะ กดคลิกลิงก์เข้าไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมให้นักเรียนดูรหัสผ่านด้วยนะคะ ส่งตัวเลขรหัส ไอ ดี ไปค่ะ เกม ไอ ดี โอเค เจ็ดหกหนึ่งหกสองสี่ เรียบร้อยนะคะ กดเข้าไปใส่ชื่อเล่นลงไปค่ะ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้คล้ายๆ Kahoot เลยค่ะเกมนี้นะคะ พอเสร็จปุ๊บนักเรียนสามารถตอบคำถาม Present Perfect ในรูปแบบของเกมได้เลยค่ะ ในส่วนนี้จะอ่าตอนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ให้เลือกตัวการ์ตูนที่จะเป็นตัวเราเองนะคะ นอกจากเป็นชื่อแล้วก็มีตัวการ์ตูนประกอบด้วยนะคะค่ะนี่ก็เลือกเป็นหมานะคะ กดเริ่มแล้วค่ะ พอ host กดเริ่มปุ๊บ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นส่วนเกมที่จะอยู่ในหน้าของนักเรียนนะคะ หน้าจอนักเรียนก็จะเป็นพื้นที่ให้นักเรียนได้ลองขายอาหาร ซึ่งนักเรียนต้องไปกด restock food ค่ะ แล้วก็จะขึ้นคำถามมาคำถามที่เกี่ยวกับ Present Perfect ถ้านักเรียนตอบถูก นักเรียนก็จะได้อาหารเพื่อขายให้กับลูกค้านะคะ นี่คือตัวอย่าง อ่า ตอบ have forgotten ถูกต้อง โอเค ก็จะได้อาหารขายให้ลูกค้า พอขายให้ลูกค้าไปปุ๊บนะคะ ตัวเงินก็จะไปขึ้นที่ที่ครูเป็น host นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือขายอาหารไปก่อน ตอบคำถามถูกปุ๊บขายอาหารไป อ่า ตอบคำถามให้ถูกปุ๊บขายค่าอาหารไปนะคะ ยอดเงินก็จะไปขึ้นที่ตารางของครูค่ะ อันนี้ก็คือตารางที่อยู่บนหน้าจอที่ครูเป็น host นะคะ นี่ค่ะพอกด end ปุ๊บก็ได้ผู้ชนะเลยนะคะ Final Standing ชมพู่นะคะคนเดียว และเราสามารถกด Report ดูคะแนนของนักเรียนทุกคนได้ในนี้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะคือขั้นนำไปใช้หรือ Production นะคะ เราจะใช้โปรแกรม Padlet ค่ะ ซึ่งโปรแกรม Padlet นะคะก็จะเป็นกระดานแลกเปลี่ยนความรู้ โดยครูจะตั้งสถานการณ์นะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความหรือว่าประโยคนะคะ ลงใน Padlet เพื่อแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ซึ่งหัวข้อที่ครูตั้งนะคะก็คือ Two Truths One Lie คือให้นักเรียนเขียนความจริง สอง ข้อ แล้วก็ข้อที่เป็นข้อโกหก หนึ่ง ข้อนะคะ เป็นประโยคเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ตัวเองเคยทำค่ะ โดยใช้ Present Perfect Tense นะคะ ส่วนนี้ก็คือกระดานตัวอย่างของห้องสองทับสิบเอ็ดนะคะ เรากดไปที่การตั้งค่านะคะ เราก็จะสามารถสร้างสถานการณ์หัวข้อทุกอย่างนะคะกำหนดได้รูปภาพพื้นหลังนะคะ เวลาคุณครูสร้างให้นักเรียนนะคะ สามารถให้นักเรียนกดไลค์หรือว่าเติมข้อความคอมเมนต์ได้นะคะ ในส่วนนี้ครูก็ให้นักเรียนพิมพ์คอมเมนต์เพื่อนด้วยนะคะว่า which one is a lie นะคะ which sentence is a lie ประโยคใดที่เป็นประโยคที่โกหกก็ให้นักเรียนลองทายดูพิมพ์คอมเมนต์ไปใต้โพสต์ของเพื่อนนะคะ แล้วอีกคาบหนึ่งก็จะให้เพื่อนมาเฉลยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ